TouchMatching.
โดนปฏิเสธสินเชื่ออีกแล้ว หรือคุณกำลังพลาด หนึ่งใน สามสิบ ข้อนี้ มาดู อี พี หนึ่ง ห้า สาเหตุสุดเบสิคที่ทำให้กู้บ้านไม่ผ่านแบบไม่รู้ตัว เคยไหมครับ ยื่นกู้บ้านแล้วโดนปฏิเสธแบบไม่รู้สาเหตุ ทั้งที่คิดว่าตัวเองพร้อมทุกอย่าง คลิปนี้จะพาไปรู้จัก ห้า สาเหตุเบสิคที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลย ว่าเป็นเหตุผลที่ธนาคาร Say No ถ้าคุณรู้ก่อน เตรียมตัวก่อน โอกาสผ่านสินเชื่อจะสูงขึ้นทันที ฟังจบ คุณจะรู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหน แล้วต้องแก้ยังไงให้กู้ผ่านแน่นอน อย่าเพิ่งยื่นกู้ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ หนึ่ง ดี เอส อาร์ เกิน ดี เอส อาร์ เกินคือสาเหตุพื้นฐานที่ทำให้กู้บ้านไม่ผ่าน ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยที่สุดในคนทั่วไปโดยไม่รู้ตัว เพราะคำว่าเกินในที่นี้หมายถึง อัตราส่วนระหว่างภาระหนี้ต่อเดือน เมื่อเทียบกับรายได้รวมต่อเดือน สูงกว่าที่ธนาคารกำหนดไว้ ทำให้ธนาคารมองว่าผู้กู้มีความเสี่ยงในการชำระหนี้ และไม่สามารถรับภาระก้อนใหม่ได้อย่างปลอดภัย ตามเกณฑ์ที่ธนาคารตั้งไว้เพื่อควบคุมคุณภาพสินเชื่อ ในเชิงตัวเลข ดี เอส อาร์ ย่อมาจาก Debt Service Ratio ซึ่งคิดจากการนำภาระหนี้ที่ต้องจ่ายต่อเดือนทั้งหมด หารด้วยรายได้รวมต่อเดือน แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย เพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์ เช่น ถ้าคุณมีรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือน และภาระหนี้รวมคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ดี เอส อาร์ จะเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินเกณฑ์ของธนาคารส่วนใหญ่ที่กำหนดไว้ราว สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกินเกณฑ์นี้ ธนาคารจะประเมินว่าคุณใช้รายได้ส่วนใหญ่ไปกับการผ่อนหนี้เดิม จึงไม่มีความสามารถเพียงพอในการจ่ายหนี้ก้อนใหม่อย่างบ้านหรือคอนโด เหตุผลที่คนจำนวนมากไม่รู้ว่า ดี เอส อาร์ ตัวเองเกิน ก็เพราะมองหนี้แยกกัน ไม่ได้รวมทุกภาระในแต่ละเดือน เช่น บางคนมีภาระผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต และผ่อนโทรศัพท์ พร้อมกับหนี้จากการผ่อนของ ผ่อนบัตรร้านค้า หรือเป็นผู้กู้ร่วมกับคนอื่นด้วย ซึ่งเวลาธนาคารคำนวณจะนับภาระเหล่านี้รวมหมด ขณะที่คนส่วนใหญ่มักมองแค่ยอดที่ตัวเองจ่ายออกบัญชีจริง หรือคิดว่าใช้วงเงิน แต่ยังไม่ถึงขั้นต่ำของแต่ละบัตรก็ไม่นับ นั่นคือจุดที่ทำให้ ดี เอส อาร์ ถูกประเมินเกินจากความเป็นจริงในมุมมองของผู้กู้ ธนาคารไม่สนใจว่าคุณจะรู้สึกผ่อนไหวหรือไม่ แต่เขาดูจากตัวเลขและความเสี่ยงที่วัดได้จากประวัติการชำระหนี้และรายได้ในระบบ ถ้า ดี เอส อาร์ เกินต่อให้รายได้ดูสูงก็ตาม ธนาคารก็จะไม่ให้อนุมัติ เพราะถือว่าไม่มั่นคงพอที่จะรับภาระใหม่ได้ ในมุมมองของสถาบันการเงิน การไม่ให้กู้ดีกว่าการเสี่ยงปล่อยสินเชื่อ แล้วกลายเป็นหนี้เสียในระบบ ปัญหาอีกอย่างคือ คนจำนวนมากไม่เคยคำนวณ ดี เอส อาร์ ของตัวเองก่อนยื่นกู้ และไม่รู้ว่าจะคำนวณยังไง บางคนคิดว่ามีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท และยังไม่มีหนี้บ้าน ก็คิดว่าน่าจะกู้ได้ แต่ลืมไปว่าตัวเองผ่อนรถ หกพัน บาท ผ่อนโทรศัพท์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และมีบัตรเครดิตที่จ่ายขั้นต่ำอีก สองพันห้าร้อย บาท เท่ากับภาระหนี้รวม หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ทำให้ ดี เอส อาร์ กลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โดยที่ยังไม่ได้รวมค่างวดบ้านเลย พอยื่นกู้แล้ว ค่างวดบ้านเพิ่มอีก แปดพัน บาท ดี เอส อาร์ จะพุ่งไปถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินแน่นอน ผลคือธนาคารปฏิเสธคำขอกู้ทันที แม้เอกสารครบ รายได้เข้าเป็นระบบ และมีประวัติเครดิตดี แต่ในสายตาของธนาคาร ผู้กู้ไม่มีความสามารถรับภาระหนี้เพิ่มได้ในระดับที่ปลอดภัย การกู้ไม่ผ่านจาก ดี เอส อาร์ เกิน จึงไม่ใช่เรื่องของการไม่มีเงิน หรือไม่มีงาน แต่เป็นเรื่องของการมีหนี้เดิมที่มากเกินไปโดยไม่รู้ตัว เพื่อให้เห็นภาพชัด ลองดูตัวอย่างสมมุติแบบตรงไปตรงมา ผู้กู้มีรายได้ประจำ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ผ่อนรถ เจ็ดพัน บาท ผ่อนบัตรเครดิตอีก สามพัน บาท รวมเป็นภาระ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ต้องการกู้บ้านผ่อน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน รวมเป็นภาระทั้งหมด สองหมื่น บาท เมื่อนำ สองหมื่น หาร สามหมื่นห้าพัน จะได้ ดี เอส อาร์ เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินแน่นอน และธนาคารจะไม่อนุมัติในกรณีนี้ เว้นแต่จะปิดหนี้เดิมบางส่วน หรือลดวงเงินกู้บ้านลง ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไม ดี เอส อาร์ เกินจึงเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นบ่อย และพาให้กู้ไม่ผ่านโดยไม่รู้ตัว เพราะคนส่วนใหญ่มักไม่คุ้นเคยกับการคำนวณ ดี เอส อาร์ และไม่ได้รวมภาระทั้งหมดก่อนยื่นกู้ ถ้าไม่มีการวางแผนลดภาระหนี้หรือสร้างรายได้ให้ธนาคารเห็นเพิ่ม ก็ยากที่ ดี เอส อาร์ จะกลับมาอยู่ในระดับที่ปลอดภัยได้ทันเวลา การรู้จักคำนวณ ดี เอส อาร์ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนชีวิตทางการเงิน ก่อนคิดจะมีบ้านเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง สอง รายได้ไม่พอ รายได้ไม่พอคือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่คิดว่าไม่ใช่เราแน่นอน แต่กลับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กู้บ้านไม่ผ่านแบบไม่รู้ตัว เพราะความเข้าใจผิดว่ามีรายได้ประจำก็แปลว่ากู้ได้แน่นอน ทั้งนี้ในความจริงรายได้ที่ธนาคารใช้พิจารณานั้นไม่ใช่แค่ตัวเลขเงินเดือนหรือรายรับที่คุณรับอยู่ แต่คือรายได้ที่ธนาคารเชื่อถือได้ ตรวจสอบได้ และสามารถนำไปใช้คำนวณความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ได้อย่างเป็นระบบ ซึ่งไม่ใช่รายได้ทุกประเภทที่ธนาคารจะนับรวมให้ทั้งหมด หลายคนสับสนระหว่างรายได้ที่มีจริงกับรายได้ที่ธนาคารนับ ตัวอย่างเช่น คนที่ทำธุรกิจค้าขายมีรายได้วันละหลายพันบาท แต่ไม่ได้เดินบัญชี ไม่ออกบิล ไม่ยื่นภาษี หรือแม้แต่ไม่มีเอกสารยืนยันใดๆ ในสายตาธนาคาร รายได้นั้นก็ไม่ถูกนับ แต่เจ้าตัวจะรู้สึกว่าหาเงินได้แน่นอนทุกเดือน และจ่ายค่างวดไหวก็ตาม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีรายได้หรือไม่ แต่อยู่ที่รายได้นั้นสามารถพิสูจน์ได้หรือไม่ และสม่ำเสมอพอไหม รายได้ไม่พอในสายตาธนาคารจึงเกิดได้หลายแบบ ไม่ใช่แค่จำนวนเงินไม่ถึง แต่รวมถึงรายได้ที่ไม่สม่ำเสมอ รายได้ที่เข้าบัญชีแค่บางเดือน รายได้ที่ไม่มีหลักฐานประกอบ หรือรายได้ที่มาจากอาชีพที่ธนาคารประเมินว่าความเสี่ยงสูง เช่น ฟรีแลนซ์ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือคนที่รับจ้างทั่วไป โดยเฉพาะถ้าไม่มี statement เดินบัญชี รายได้ประเภทนี้มักถูกนับเพียงบางส่วน หรือไม่ถูกนับเลย ทำให้ภาพรวมของรายได้ดูไม่พอทันที อีกจุดหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ คือธนาคารบางแห่งจะหักค่าใช้จ่ายประจำ หรือหักภาษี โดยประมาณจากรายได้ก่อนนำไปคำนวณ ความสามารถในการผ่อน เช่น คนทำธุรกิจส่วนตัวที่มีรายได้เดือนละ สี่หมื่น บาท ธนาคารอาจพิจารณาเหลือเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพื่อนำไปใช้คำนวณวงเงินกู้ ทำให้รายได้ที่ดูเหมือนเพียงพอ ในมุมมองของผู้กู้ กลับกลายเป็นไม่พอในระบบพิจารณาของธนาคาร ผลของการที่รายได้ไม่พอ คือธนาคารจะลดวงเงินอนุมัติลง หรือไม่อนุมัติเลย เพราะเมื่อคำนวณแล้ว ผู้กู้ไม่มีความสามารถรับภาระผ่อนชำระได้ตามจำนวนที่ต้องการ เช่น หากต้องผ่อนบ้านเดือนละ เก้าพัน บาท แต่ธนาคารประเมินว่าคุณสามารถผ่อนได้สูงสุดแค่ เจ็ดพัน บาท จากรายได้ที่นับได้ คุณก็จะถูกปฏิเสธการกู้ หรือได้รับวงเงินกู้ที่ต่ำกว่าราคาบ้าน ซึ่งส่งผลให้ต้องเพิ่มเงินดาวน์ หรือไม่สามารถซื้อบ้านหลังนั้นได้เลย รายได้ไม่พอยังเกิดจากคนที่มีรายได้หลายทาง แต่รวมไม่เป็นระบบ เช่น ขายของบ้าง รับงานเสริมบ้าง มีค่าเช่าเล็กๆ จากห้องว่าง แต่ไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีอย่างต่อเนื่อง ไม่มีใบแจ้งรายรับ ไม่มีรายงานทางบัญชี ธนาคารจึงมองไม่เห็นภาพรวมของรายได้จริง และเมื่อไม่สามารถพิสูจน์รายได้เหล่านั้นได้ รายได้ก็จะถูกนำมาคิด ส่งผลให้วงเงินกู้ไม่ถึง หรือกู้ไม่ผ่านทันที ตัวอย่างสมมุติเพื่อให้เห็นภาพชัด เช่น คุณมีรายได้จากงานประจำเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และมีรายได้เสริมจากการขายของออนไลน์อีกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยเงินจากงานประจำเข้าบัญชีทุกเดือน แต่รายได้จากการขายของออนไลน์รับเป็นเงินสดทั้งหมด และไม่ได้เดินบัญชีเลย เมื่อยื่นกู้ธนาคารจะพิจารณาเฉพาะรายได้จากงานประจำเท่านั้น นั่นคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน หากคุณต้องการกู้บ้านที่ต้องผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท ดี เอส อาร์ จะเท่ากับ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินเกณฑ์ทันที เพราะรายได้ถูกคิดเพียงบางส่วนเท่านั้น ทั้งที่ในความจริงคุณมีรายได้รวม สองหมื่นห้าพัน บาท และผ่อนไหวแน่นอน ดังนั้นรายได้ไม่พอไม่ได้แปลว่าคุณจนหรือไม่มีงานทำ แต่แปลว่ารายได้ของคุณยังไม่เข้าเกณฑ์ที่ธนาคารใช้ประเมิน คุณอาจหาได้มากพอในความรู้สึกของตัวเอง แต่ถ้าธนาคารนับไม่ครบ ไม่ชัด ไม่สม่ำเสมอ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันที โดยไม่มีโอกาสอธิบายเพิ่มเติม การจัดการรายได้ให้เข้าเงื่อนไขธนาคาร เช่น โอนเข้าบัญชีอย่างต่อเนื่อง มี statement มีเอกสารยืนยัน หรือยื่นภาษีอย่างถูกต้อง จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง หากคุณต้องการให้ธนาคารเชื่อถือ และอนุมัติสินเชื่อให้คุณในที่สุด สาม ไม่มีสลิป ไม่มีสลิปหมายถึงไม่มีเอกสารแสดงรายได้ที่ธนาคารสามารถใช้ตรวจสอบได้อย่างเป็นทางการ เช่นสลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือน หรือเอกสารอื่นๆที่ระบุว่าเจ้าของบัญชีมีรายได้ประจำแน่นอน เข้าเป็นระบบทุกเดือน ซึ่งในกระบวนการยื่นกู้บ้าน เอกสารเหล่านี้คือหลักฐานสำคัญที่สุดที่ธนาคารใช้พิจารณา ว่าผู้กู้มีรายได้จริง รายได้สม่ำเสมอ และมีความสามารถในการผ่อนหนี้ตามเกณฑ์ที่กำหนด การไม่มีสลิปเกิดขึ้นได้หลายกรณี เช่น เป็นพนักงานบริษัทเล็กที่ไม่ออกสลิปเงินเดือนอย่างเป็นทางการ รับเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีเฉยๆ ไม่มีหัวกระดาษ ไม่มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีบริษัท หรือไม่มีเอกสารแนบที่ธนาคารสามารถใช้เทียบเคียงกับรายรับจริง บางคนทำงานร้านอาหาร ร้านค้า งานลูกจ้างรายวัน หรือแม้กระทั่งเป็นพนักงานออฟฟิศแบบสัญญาจ้างชั่วคราวที่ไม่มีระบบเงินเดือนอย่างเป็นทางการ ทำให้แม้มีรายได้จริง แต่ธนาคารไม่สามารถใช้พิจารณาได้ทันที ปัญหาใหญ่คือคนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าแค่มีเงินเข้าในบัญชีทุกเดือนก็เพียงพอในการยื่นกู้ ทั้งที่จริงแล้วธนาคารไม่ได้ดูแค่ยอดเงินเข้า แต่ดูว่ารายได้นั้นมีแหล่งที่มาที่ตรวจสอบได้หรือไม่ หากไม่มีสลิปหรือเอกสารรับรองเงินเดือน ธนาคารก็จะไม่สามารถยืนยันว่ารายได้นั้นเป็นของจริง เป็นรายได้ประจำ และไม่ได้มาจากแหล่งที่ไม่แน่นอน เช่น เงินกู้ เงินยืม หรือเงินที่หมุนจากธุรกิจ ซึ่งอาจหายไปในอนาคต ในมุมมองของธนาคาร การไม่มีสลิปจึงเท่ากับไม่มีหลักฐานรายได้ที่มั่นคง การที่ไม่มีสลิปอาจทำให้ต้องใช้วิธีอื่นมาทดแทน เช่น เดินบัญชีให้สม่ำเสมอ มีเงินเข้าอย่างน้อย สามถึงหก เดือนย้อนหลัง หรือยื่นเอกสารทางภาษี เช่น ใบเสียภาษี ภพสองศูนย์ ภงดเก้าหนึ่ง หรือใบรับรองจากนายจ้าง แต่ถ้าผู้กู้ไม่มีทั้งสลิป และไม่มีบัญชีเดินสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ธนาคารไม่สามารถประเมินความสามารถในการผ่อนชำระได้ ส่งผลให้ปฏิเสธสินเชื่อแม้รายได้จะมีจริง ปัญหาไม่มีสลิปยังเกิดบ่อยในกลุ่มอาชีพอิสระ เช่น ฟรีแลนซ์ คนขายของออนไลน์ พนักงานร้านอาหาร ช่างฝีมือ แม่บ้าน หรือคนที่ทำงานในธุรกิจครอบครัวที่รับเงินสด ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีระบบเอกสาร หรือไม่ได้เดินบัญชีไว้ ทำให้เวลายื่นกู้บ้านต้องเจอกับคำถามจากธนาคารว่า แล้วรายได้คุณมาจากอะไร และไม่มีหลักฐานรองรับ คำตอบก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้สินเชื่อผ่านได้ นอกจากนี้ผู้ที่เพิ่งเปลี่ยนอาชีพ หรือเพิ่งเริ่มทำงานในบริษัทใหม่ ที่ยังไม่มีเอกสารครบ เช่น ทำมาไม่ถึงสามเดือน หรือยังไม่ได้รับสลิปเงินเดือนแรก ก็อาจถูกปฏิเสธได้เช่นกัน เพราะธนาคารต้องการความต่อเนื่องในการรับรายได้ ไม่ใช่แค่มีรายได้แค่ครั้งเดียว ธนาคารบางแห่งถึงขั้นกำหนดว่าต้องมีสลิปย้อนหลังอย่างน้อย สาม เดือน หรือ หก เดือน จึงจะพิจารณาได้อย่างมั่นใจ ตัวอย่างสมมุติเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ผู้กู้รายหนึ่งทำงานในร้านกาแฟ มีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ได้รับเงินสดทุกต้นเดือน ไม่มีสลิป ไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือน และไม่ได้โอนเงินเข้าบัญชีประจำ เงินที่ได้จะใช้จ่ายทันที หรือฝากแยกเข้าบัญชีบ้าง ไม่สม่ำเสมอ เมื่อยื่นกู้บ้านกับธนาคาร แม้เจ้าตัวจะบอกว่ารายได้มีจริงและเพียงพอ ธนาคารก็ไม่สามารถใช้รายได้นั้นคำนวณ ดี เอส อาร์ ได้ เพราะไม่มีหลักฐานยืนยันใดๆ ว่ารายได้นั้นมีอยู่จริง หรือมีความสม่ำเสมอมากน้อยเพียงใด ผลก็คือผู้กู้ไม่ผ่านทันที และต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ โดยการปรับพฤติกรรมทางการเงิน เช่น ขอให้นายจ้างเริ่มออกหนังสือรับรองเงินเดือน โอนรายได้เข้าบัญชีสม่ำเสมอ และเดินบัญชีต่อเนื่องอย่างน้อย หก เดือน ถึงจะสามารถนำไปใช้ยื่นกู้บ้านได้ในรอบถัดไป ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าไม่มีสลิปคืออุปสรรคที่หลายคนไม่ทันระวัง และกลายเป็นจุดที่ทำให้กู้บ้านไม่ผ่านแบบไม่รู้ตัว แม้จะทำงานหนัก มีรายได้เพียงพอ และมีความสามารถจริงก็ตาม การมีเอกสารรายได้ที่ธนาคารเชื่อถือได้ จึงเป็นกุญแจดอกดอกแรกของการขอสินเชื่อบ้าน ที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม และส่งผลกับการตัดสินใจของธนาคารมากกว่าที่คิด สี่ รายได้ไม่เข้าบัญชี รายได้ไม่เข้าบัญชีหมายถึง รายได้ที่ได้รับเป็นเงินสด หรือเงินโอนผ่านช่องทางอื่น ที่ไม่มีการเดินบัญชีธนาคารอย่างต่อเนื่อง ไม่มีรายการเงินเข้าในสมุดบัญชีที่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ หรือมีแต่เงินเข้ากระจัดกระจาย ไม่สม่ำเสมอ ไม่มีความต่อเนื่อง หรือไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นรายได้จากการทำงานหรือกิจการจริง ธนาคารไม่สามารถนำข้อมูลนั้นมาใช้ประกอบพิจารณาสินเชื่อได้อย่างมั่นใจ จึงปฏิเสธคำขอกู้ แม้ว่าผู้กู้จะรู้สึกว่าตนเองมีรายได้จริง และผ่อนบ้านไหวแน่นอนก็ตาม รายได้ไม่เข้าบัญชี ถือเป็นหนึ่งในสาเหตุเบสิกที่สุด ที่ทำให้กู้บ้านไม่ผ่านแบบไม่รู้ตัว เพราะคนส่วนใหญ่ยังเชื่อว่า แค่มีรายได้พอก็สามารถยื่นกู้ได้ โดยไม่รู้ว่าธนาคารไม่ได้พิจารณาเพียงคำพูด หรือจำนวนเงินที่ผู้กู้บอกว่าตนเองรับ ตนเองได้รับ แต่จะดูจากรายการเดินบัญชี หรือเอกสารที่สามารถพิสูจน์ได้เท่านั้น หากรายได้ไม่ผ่านบัญชี หรือไม่มีหลักฐานประกอบ จะถือว่าไม่มีรายได้ในมุมมองของธนาคารทันที ผู้ที่มีรายได้ไม่เข้าบัญชี มักอยู่ในกลุ่มอาชีพที่รับเงินสด เช่น พ่อค้า แม่ค้า รับจ้างรายวัน ช่างอิสระ ฟรีแลนซ์ หรือแม้แต่บางพนักงานบริษัท ที่รับเงินสด เป็นเงินเดือนโดยตรง แต่ไม่มีการโอนผ่านบัญชีธนาคาร หรือโอนแบบไม่ไม่ระบุชื่อ ไม่มีรายการสม่ำเสมอ บางรายแม้จะมีเงินเข้าเป็นครั้งคราว แต่ไม่สม่ำเสมอ เช่นมีเงินเข้า สองหมื่น บาท รอบเดียวในเดือนนั้น แล้วไม่มีรายการอีกเลย ธนาคารก็ไม่สามารถมั่นใจได้ว่านั่นคือรายได้ต่อเนื่อง และไม่สามารถนำมาคำนวณความสามารถในการผ่อนหนี้ได้เต็มจำนวน นอกจากนี้ในบางกรณีที่ผู้กู้มีรายได้จากหลายช่องทาง เช่น ขายของออนไลน์ รับงานนอก ทำอาชีพเสริม แต่ไม่โอนเข้าบัญชีของตัวเอง หรือแยกบัญชีหลายบัญชี จนนำมาคำนวณเป็นรายได้ก้อนเดียวไม่ได้ ธนาคารก็ไม่สามารถเห็นภาพรวมของรายได้ทั้งหมด จึงประเมินความสามารถทางการเงินต่ำกว่าความเป็นจริง และส่งผลให้กู้ไม่ผ่านทันที การเดินบัญชีคือหลักฐานที่ธนาคารใช้เพื่อดูทั้งรายได้ รายจ่าย ความสม่ำเสมอของการรับเงินเข้า และสภาพคล่องของบัญชี หากไม่มีการเดินบัญชี หรือมีแต่รายการเงินเข้าผิดปกติ เช่น เข้าแล้วถอนออกทันทีในจำนวนเดิมทุกครั้ง ระบบของธนาคารจะมองว่าอาจเป็นรายการที่สร้างขึ้นเพื่อดูให้เหมือนมีรายได้ และจะไม่นับรายได้นั้นเข้าคำนวณวงเงินกู้ ซึ่งเป็นเหตุให้หลายคนรู้สึกงงว่าทำไมมีรายได้จริงแต่กู้ไม่ผ่าน ตัวอย่างสมมติเพื่อให้เห็นภาพ เช่น ผู้กู้มีรายได้จากการค้าขายของตามตลาดนัด รายได้เฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน บาท รวมประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือน แต่เก็บเงินสดไว้ทั้งหมด ใช้จ่ายชีวิตประจำวันจากเงินสด และไม่มีการนำเงินฝากเข้าบัญชีเลย บัญชีธนาคารมีแต่รายการถอน หรือคงเหลือเล็กน้อยเท่านั้น พอไปยื่นกู้บ้าน ธนาคารไม่สามารถเห็นภาพรายได้ในระบบได้ จึงประเมินว่าไม่มีรายได้ประจำ แม้ผู้กู้จะยืนยันด้วยปากเปล่าว่า ขายของมีเงินแน่นอนก็ตาม ในมุมมองของธนาคาร การกู้เงินเพื่อซื้อบ้าน คือหนี้ระยะยาว มีภาระต่อเนื่อง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ธนาคารจึงต้องมั่นใจว่าผู้กู้มีรายได้แน่นอนจริง และสามารถรับภาระได้นานพอ ระบบเครดิตจะไม่พิจารณารายได้ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ดังนั้นคนที่มีรายได้แต่ไม่เดินบัญชีจึงถูกตัดสิทธิ์โดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ควรทำ หากคุณมีรายได้แต่ไม่ได้เข้าบัญชี คือต้องเริ่มต้นวางแผนเดินบัญชีอย่างจริงจัง เริ่มโอนรายได้เข้าสู่บัญชีอย่างต่อเนื่องทุกเดือน แม้จะเป็นจำนวนไม่มากก็ตาม แต่ความสม่ำเสมอคือสิ่งที่ธนาคารมองเห็นและใช้พิจารณา อย่าฝากแบบเข้า สามหมื่น บาท แล้วถอนออกทั้งหมดทันที ควรปล่อยให้มีบางส่วนหมุนเวียนในบัญชี และมีรายจ่ายที่สอดคล้องกับชีวิตจริง เพื่อให้ธนาคารเห็นภาพพฤติกรรมทางการเงินที่มั่นคงมากพอที่จะกู้ได้ การมีรายได้ไม่เข้าบัญชี จึงไม่ได้แปลว่าไม่มีเงิน แต่แปลว่าคุณยังไม่มีระบบรายได้ที่สามารถใช้ในการยื่นกู้ได้ ธนาคารจึงต้องการความชัดเจน ไม่ใช่แค่จำนวนเงินที่มีอยู่จริง ดังนั้น หากคุณกำลังวางแผนจะกู้บ้านในอนาคต การเริ่มเดินบัญชีวันนี้คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเตรียมตัวให้ผ่านอย่างมั่นใจ ไม่ใช่ต้องเสียเวลาถูกปฏิเสธ แล้วค่อยมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เมื่อไม่ทันการ ห้า หนี้ร่วมเยอะ หนี้ร่วมเยอะหมายถึงภาระหนี้สินที่ผู้กู้มีชื่อเป็นผู้ร่วมรับผิดชอบในสินเชื่อของบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต ผ่อนรถ ผ่อนบ้าน หรือสินเชื่อส่วนบุคคล โดยที่ผู้กู้เองอาจไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้นเลย แต่เพียงเพราะมีชื่ออยู่ในสัญญา ธนาคารก็จะนับภาระหนี้ทั้งหมดเหล่านั้น เข้ามาเป็นภาระของผู้กู้ทันที เมื่อตรวจสอบเครดิตบูโร ซึ่งมีผลต่อการคำนวณ ดี เอส อาร์ และวิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้สำหรับการขอกู้บ้านใหม่ การที่ธนาคารนับรวมหนี้เป็นภาระของผู้กู้ เป็นเพราะตามกฎหมายและมุมมองของสถาบันการเงิน ผู้กู้ร่วมมีความรับผิดชอบเต็มจำนวนเท่ากับเจ้าหนี้หลัก หากเจ้าของบัญชีหลักผิดนัด ผู้กู้ร่วมจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบชำระหนี้แทนทันที เพราะฉะนั้นธนาคารจึงไม่แยกแยะว่าผู้กู้ร่วมใช้เงินหรือไม่ แต่จะพิจารณาตามภาระที่อาจเกิดขึ้นจริงในอนาคต ซึ่งอาจกระทบความสามารถในการผ่อนบ้านได้ หลายคนมีหนี้ร่วมจากความตั้งใจช่วยเหลือคนในครอบครัว เช่น กู้ร่วมกับแฟนเพื่อซื้อรถ กู้ร่วมกับพ่อแม่เพื่อซื้อบ้าน หรือยอมค้ำประกันเพื่อนเพื่อให้กู้ผ่าน โดยที่คิดว่าเป็นเรื่องเล็กและไม่ได้สร้างภาระในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อถึงเวลาตัวเองจะกู้บ้านกลับพบว่า ดี เอส อาร์ เกิน เพราะภาระหนี้ร่วมทั้งหมดถูกนับรวมด้วย เช่น ผ่อนรถของแฟนเดือนละ เจ็ดพัน บาท ผ่อนบ้านของน้องอีกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เมื่อรวมกับหนี้ของตัวเองก็จะเกิน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทันที ความซับซ้อนของหนี้ร่วม คือผู้กู้ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองมีหนี้ เพราะคิดว่าหนี้นั้นเป็นของคนอื่น และไม่ได้จ่ายเอง แต่รายงานเครดิตบูโรจะโชว์ชื่อผู้กู้ร่วมทุกบัญชี และธนาคารจะนับภาระผ่อนทุกบัญชีในชื่อผู้กู้เหมือนกับเป็นหนี้ของตัวเองทั้งหมด เว้นแต่จะมีเอกสารแสดงว่าอีกฝ่ายรับผิดชอบชำระทั้งหมด โดยไม่เกี่ยวข้องกับผู้กู้ หรือมีหลักฐานที่ธนาคารสามารถยอมรับได้ ว่าภาระเหล่านั้นไม่มีผลต่อการเงินของผู้กู้ นอกจากนี้หนี้ร่วมบางกรณีเกิดจากการเป็นผู้ค้ำประกัน ซึ่งแม้ไม่ใช่ชื่อผู้กู้โดยตรง แต่หากบัญชีนั้นผิดนัดชำระ ธนาคารก็จะนับเป็นหนี้เสียของผู้ค้ำด้วย และกระทบต่อประวัติเครดิตทันที กรณีนี้จะยิ่งรุนแรงเพราะไม่ได้เป็นผู้กู้ แต่ได้รับผลเสียเต็มๆ หากเจ้าของบัญชีหลักผิดนัดแล้วปล่อยให้สถานะบัญชีเสียอยู่ในระบบ สาเหตุที่หนี้ร่วมกลายเป็นสาเหตุเบสิกที่ทำให้กู้บ้านไม่ผ่านแบบไม่รู้ตัว ก็คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้เช็คเครดิตบูโรก่อนยื่นกู้ และไม่เคยรู้ว่าชื่อของตัวเองยังมีอยู่ในบัญชีสินเชื่อของคนอื่น หรือเคยกู้ร่วมไว้ แต่เจ้าหนี้ยังส่งข้อมูลเข้าระบบอยู่ตลอดเวลา จนกลายเป็นภาระสะสมที่กระทบ ดี เอส อาร์ และความน่าเชื่อถือโดยตรงในเวลาที่สำคัญที่สุด ตัวอย่างสมมุติเพื่อให้เห็นภาพชัด เช่น ผู้กู้มีรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือน ไม่มีหนี้ส่วนของ ไม่มีหนี้ส่วนตัวเลย แต่เคยกู้ร่วมกับน้องชายเพื่อซื้อรถ โดยน้องชายผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาท และผู้กู้ไม่เคยผ่อนเองเลย พอถึงเวลาตัวเองจะยื่นกู้บ้าน ธนาคารตรวจเครดิตบูโรพบชื่อของผู้กู้เป็นผู้กู้ร่วมในสินเชื่อรถ ธนาคารจึงนับภาระรถ เก้าพัน บาทนั้นเข้าใน ดี เอส อาร์ ของผู้กู้ทันที เท่ากับ ดี เอส อาร์ พุ่งขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากหนี้ที่ไม่ใช่ของตัวเอง และเมื่อนำค่างวดบ้านที่ต้องการผ่อนเข้าไปเพิ่ม ธนาคารก็ประเมินว่าเกินเกณฑ์ที่กำหนดและไม่อนุมัติสินเชื่อ ในกรณีนี้ทางแก้มีเพียงการปิดหนี้ร่วมให้จบ ถอนชื่อออกจากบัญชี หรือให้คนที่กู้หลักเปลี่ยนชื่อสินเชื่อใหม่ โดยไม่มีชื่อผู้กู้ร่วมอยู่ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมักต้องมีการกู้ใหม่หรือรีไฟแนนซ์ โดยที่คนกู้หลักต้องมีความสามารถทางการเงินพอจะรับผิดชอบบัญชีนั้นคนเดียว ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าหนี้ร่วมเยอะคือกับดักทางการเงินที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว และทำให้เสียโอกาสในการมีบ้านเป็นของตัวเองได้ง่ายๆ การจะยื่นกู้บ้านอย่างมั่นใจ จึงต้องเริ่มจากการเช็คเครดิตบูโรให้แน่ชัด ว่าไม่มีหนี้ร่วมซ่อนอยู่ และหากมีควรรีบจัดการให้ชัดเจน ก่อนเดินเรื่องขอสินเชื่อ เพื่อไม่ให้ภาระจากความช่วยเหลือในอดีต มาทำลายแผนการมีบ้านในอนาคตโดยไม่ตั้งใจ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TouchMatching ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณแก้หนี้ได้ กู้ผ่านได้จริง และมีบ้านได้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ